ตอนนี้เราก็พาพ่อกับแม่นะคะมาเดินชมกุหลาบหินนะคะ ซึ่งเขาชอบมากเลยอะเขาบอกอุ้ยทำไมมันน่ารักจังเลยอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าที่นี่เขามีวิธีทำให้มันเลี้ยงง่ายแล้วก็ไม่ตาย นั่นก็คือถ้าตายแล้วก็ซื้อใหม่ค่ะ
<laughs> ทุกต้นก็คือกุหลาบหิน
ใช่ทุกต้นก็คือกุหลาบหินค่ะ นี่ถ้าต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ทุกต้นก็คือต้นไม้ค่ะ <laughs> แยกประเภทไม่ได้เลย สับปะรดสีนะคะ มันจะมีอายุที่ยืนแล้วก็แบบสามารถอยู่ได้นานมากๆเลย แล้วก็สีมันก็จะยังคงทน ซึ่งมันก็จะไม่ตายง่าย เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงต้นไม้ตายง่ายแบบเรา <laughs> ไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ร้านอาหารไงเขาชอบอย่างนี้มาพวกบ้านนอกบ้านนา
มาลามาแล้ว ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางไปที่จังหวัดเลยค่ะ ไปเลยจังหวัดเลยไปไม่ถึงสักที แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่เพชรบูรณ์แล้วค่ะ พี่ว่าพี่ไผ่อยู่ภูเรือค่ะ ตอนนี้พี่ไผ่ก็เป็นโซเฟอร์ขับรถอยู่ เหนื่อยไหมครับบอส
ฮะ
ขับรถที่นี่กับขับรถที่อเมริกาไหนสนุกกว่ากัน
ครับที่นี่
ไม่ วันนี้เราก็เดินทางมากับผู้โดยสารสองท่านนะคะ สวัสดีกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีจริงจัง <laughs> นี่นะคะก็คือพ่อกับแม่เราเองนะคะ เมื่อยไหม
ไม่เมื่อยค่ะ
พ่อเมื่อยไหม
ไม่เมื่อยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางไปอีก2 ชั่วโมงก็จะได้กินข้าวแล้วนะครับ
ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ เราไปเจอกันด้านหน้า เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศการเดินทางกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ถนนประเทศไทยเนี่ยนะคะ มันก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ มีป้ายมีของกินตลอดทางไม่ต้องห่วงว่าจะแบบหิว อยากแวะได้แวะตลอดทางเลยค่ะ ไปค่ะ โหตรงนี้แม่งคือแหล่งทองคำมากๆ คือที่ลับสุดยอด เราก็ไม่รู้ไผ่ก็ไม่รู้ บังเอิญพี่กมลมาหน้าบ้านพอดีแล้วเขาก็หิ้วเรามาบอกต้องมาดูที่นี่ คือมันเจ๋งมากเลยอะตรงนี้มันเป็น ร้านกาแฟ แล้วก็มีร้าน มีที่แคมปิ้ง มีชิงช้า มีบ้านที่เป็น bubble ให้นอน แล้วก็ดูวิวตรงนี้วิวแบบอลังการมากๆอะและอากาศนี่คือ peak มากเลยนะ เรียกได้ว่าแบบ โอ้โห สู้กับ National Park ที่อเมริกาได้เลยอะไม่ได้เวอร์นะเว้ย ตอนนี้เราก็พาพ่อกับแม่นะคะมาเดินชมกุหลาบหินนะคะ ซึ่งเขาชอบมากเลยอะเขาบอกอุ้ยทำไมมันน่ารักจังเลยอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็มันน่ารักจริงๆนะดูดิสีมันเยอะมากเลยอะแล้วก็มันดูแบบแข็งแรง
มาโชว์แพ็กเกจ
นี่แล้วก็อยู่ในกระถางที่แบบเหมือนเป็นผมให้น้องนะน่ารักอะ ถ้าเกิดใครผ่านมาแล้วไม่แวะถือว่ามาไม่ถึงภูเรือนะเว้ยใช่ป่ะแม่ ใช่ <laughs> อย่างพวกต้นไม้แบบหายากที่มันแบบว่า อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไลท็อปใช่ไหมเนี่ยมันอาจจะเลี้ยงยากใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่เขามีวิธีทำให้มันเลี้ยงง่ายแล้วก็ไม่ตายนั่นก็คือถ้าตายแล้วก็ซื้อใหม่ค่ะ
อืม <laughs>
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นพวกกระบองเพชรที่เป็นอะไรนะยิมโนเหรอ
อืม ยิมโน
ยิมโนคาลาเดียมไม่รู้มั่ว
เออเอออะไรอะไรประมาณนั้นพี่การรู้ได้ไงอืม
ทำการบ้านมา <laughs> เป็นการทำการบ้านมาค่ะการรู้จักชื่อต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ
อืมนี่ต้นอะไร
ไหนคะ
เนี่ย
กุหลาบหิน
เอาต้นเนี้ย
ซักคูเลน
ต้นเนี้ย
<laughs> ไม่ใช่มันชื่อเดียวกันแค่มันเปลี่ยนภาษาปะ ไม่รู้อะรู้จักแค่อิชิวาเลียแค่นั้นแหละ
เออทุกต้นก็คือกุหลาบหิน
ใช่ทุกต้นก็คือกุหลาบหินค่ะนี่ถ้าต้นไม้ใหญ่ๆนะคะทุกต้นก็คือต้นไม้ค่ะ <laughs> แยกประเภทไม่ได้เลย ถ้าเรื่องผักก็คุยกับเราได้ อุ้ยอันนี้อะไรนะอะไรนะดิกเกียเหรอ
ไม่รู้ครับพี่การรู้ได้ไงเหรอเราไม่รู้เลย
เฮ้ยน้องอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าดิกเกียนะคะมันจะเป็นแบบพืชตระกูลแบบไม้แข็งอ่ะมันจับลงไปก็คือเจ็บแบบ
อืม
หน้าทางมันน่าจะโตยากอะมันดูแบบแห้งๆ
อืมใช่
แต่มันก็ค่อยๆโตน่ารักดีนะไม่เชื่อถามแม่ดิใช่เปล่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงเรือนสับปะรดสีค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งของแบบที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันจะหลากหลายสีขนาดไหน ดูดิโหจดยื่น เต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น ดอกของสับปะรดสี ดูสีมันสดใสมากเลยนะ แล้วมันก็เลี้ยงง่ายด้วย สับปะรดสีนะคะ มันจะมีอายุที่ยืนแล้วก็แบบสามารถอยู่ได้นานมากๆเลย แล้วก็สีมันก็จะยังคงทน ซึ่งมันก็จะไม่ตายง่าย เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงต้นไม้ตายง่ายแบบเรา <laughs> ไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เนี่ยมันมีสีแบบมากมายเลยนะ มีสีชมพู สีแดง
อืม
สีชมพูนี่มันก็คือแบบจี๊ดจ๊าดมากเลยนะ แบบบานเย็นแปรดๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ แฉกของ เรียกว่าอะไรอ่ะหงอนไก่เหรอ ไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนก้างปลาเหมือนหงอนไก่หรือเหมือนอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็จะมีหลายประเภทแต่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ละประเภทมันเรียกว่าอะไรนะ
อืม
แต่เราให้ดูความสวยงามรอบๆดีกว่า ทางนู้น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 สีมันน่ารักมากเลยอ่ะพาพี่ไผ่พามาดูหน่อย
อืม
อยากให้ดูอ่ะ อย่างนี้ก็น่ารักฮะ ทำไมต้องมีน้ำอยู่ในนี้ครับบอส
ไม่รู้ว่า มันงอกของมันเองอ่ะมันก็คงขังไป
ที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือไม้อวบน้ำ
หรือ
หรือที่เขาเรียกกันว่าซัคคูเลนต์นะ เนี่ยตรงนี้นะเขามีเป็นแบบห้อง e-web เลยอะ
อืม
คือที่นี่นะคะ เน้นเด่นๆเลยก็มี สับปะรดสีไม้อวบน้ำแล้วก็ตอนนี้มีน้องใหม่มาก็คือแบบบอนสีแล้วก็พวกไม้ใบอะไรอย่างนี้นะมาเดี๋ยวเราพาไปดูในตู้นี้ ซึ่งเป็นตู้แห่งความลับ
อืม โอเค
ทาดา ไป โอ้โห ตรงนี้มันก็เป็นแบบไม้อวบน้ำนะคะ ที่เขาเลี้ยงมาเป็นระยะเวลานาน มันก็เลยโตใหญ่
อืม
เพราะว่าปกติเราไม้อวบน้ำเนี่ยมันจะเป็นพืชที่โตช้าช้าไม่มากแต่ว่าก็ต้องแบบใส่ใจแล้วก็ดูแลให้มันโต แต่กว่ามันจะโตเนี่ยค่ะมันก็ต้องใช้เวลา สวยไหม มันนวลมันขาว ตรงนี้นะเป็นนวลนวล เขาห้ามเอามือไปจับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวนวลมันจะหายเหมือนปะแป้งไว้อะ
อืม
เท่เลยอะ เหยียบเบลล่าเลยดูนี่ โอ้โห กว่าจะโตขนาดนี้ใช้เวลากี่ปีแล้วเนี่ย แม่บอกว่าต้นไม้พวกนี้มันต้องเทรนแดด มันต้องแบบว่าให้โดนแดดเยอะๆ ที่นี่เขาก็เลยเหมือนโดนแดดประมาณแบบเกือบ100อะเนาะ แดด100แดด80แดด90อะค่ะ มันถึงได้เป็นสีแบบน่ารักน่ารักนี้ ถ้าเกิดเราไปเลี้ยงแล้วแบบไม่โดนแดดเยอะๆอะมันก็จะเป็นสีเขียว โอ้ยนี่เจ๋งอะ เหมือนปะการัง แหลมคมนะคะ สวยมาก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 ถ้าใครสนใจนะคะ จะซื้อก็เข้าไปที่ใน Facebook Page สวนลุงวุฒิได้นะคะ มีต้นไม้มากมายเขาขายออนไลน์ด้วย นี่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 ครับ เจอแล้วครับ นี่นะครับก็คือ กุหลาบหินอันใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะลองเทียบสเกลให้ดูกับ ต้นเล็กๆที่หน้าตาเหมือนกัน นี่ กว่าต้นเล็กขนาดนี้จะโตได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลานานแค่ไหน มันก็คงกระดึบกระดึบกระดึบค่อยๆโตอ่ะโห ความแตกต่าง <laughs> ยิ่งโตก็ยิ่งมีราคาสูงนะคะสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงแบบตอนโตแล้วก็เนี่ยแหละเหมือนเลี้ยงมานานแล้วอะไรเงี้ยแต่บางคนเขาชอบดูการเจริญเติบโตก็ซื้อต้นเล็กๆไปค่อยๆเพาะนะคะ
ใหญ่
ดู ว้าว เท่นะ
อืม
โหสุดยอดเอาไว้ที่เดิมเดี๋ยวแม่จำได้
อืมอ่ะ
เรายกออกมาไป ข้างหลังเราที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือหางลิงค่ะ เขาก็เข้าใจคิดนะคะ เอาหางลิงนะคะ มาใส่ไว้ในกระถางที่คล้ายๆกับหัวคนนะ แล้วพอมันอยู่ด้วยกันยาวๆ มันก็เหมือนเมดูซ่าปะหัวงอก <laughs> เท่เลยนะ
อืม
เข้าใจคิดเจ๋งดีค่ะ เนี่ยน้องมีหนอกด้วย
อืม
คือต้นไม้ที่นี่ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ดอกเพียบ เราไม่เคยเห็นดอกกระบองเพชรเท่าไหร่เพราะว่าเราเลี้ยงมันแห้ง เปิดประตู ชาดา ตรงนี้ก็คือบอนสีเต็มไปหมดเลยนะคะ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ อนุบาล แต่ตรงนี้ EVAP มันจะดังหน่อย ตรงนี้เขาเลี้ยงเป็นแบบระบบปิดนะคะ โดยใช้เป็น เครื่อง EVAP ก็คือแบบพัดลมอ่ะ ให้อากาศมันหมุนเวียนอยู่ในนี้ โดยควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็ให้น้ำมันมีความชุ่มชื้นตลอด เพราะข้างหลังเขาเหมือนเป็นม่านน้ำอะค่ะ ใช่ไหมเราก็สังเกตดูเขาก็คือเอากระถางบอนสีอะจุ่มลงไปในน้ำเลย คือไม่ต้องแบบมาลดน้ำบ่อยๆอะ จุ่มให้น้ำมันดูดขึ้นกระถางเข้าไปค่ะ
ให้มันซึมเข้าไปเอง
ให้มันซึมเข้าไปเอง มันอยากกินตอนไหนมันก็กิน หรือว่าบอนสีอาจจะเป็นพืชที่ชอบน้ำมากๆเลยเนาะ ก็ตระกูลบอนอะเนาะ นี่อย่างนี้ น่ารักปะ แต่เป็นลายเหมือนแก้มแดงแดง เดี๋ยวเราให้ดูสีแดงๆดีกว่าว่าลายมันจะเป็นยังไง ชาดา ดูใบนี้สิ ใบสวยเลยนะ และที่สำคัญมีใครเคยเห็นดอกของบอนสีบ้างไหมคะ คือเราอะเพิ่งเคยเห็นที่นี่ครั้งแรก เราคิดมาตลอดว่าบอนสีมันเป็นพืชใบแล้วมันจะไม่มีดอกเว้ย แล้วเราก็มาเจอดอกบอนสีที่นี่ เราตกใจมากเลย เราไม่รู้ว่าบอนสีมีดอก เดี๋ยวเราหาก่อน และนี่ก็คือดอกของบอนสี ดูดิ ตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันเป็นพืชมีดอกเลย <laughs> นึกว่าเป็นพืชใบ ดอกมันคล้ายๆแบบหน้าวัว
ดอกหน้าวัว
ดูต้นเล็กนิดเดียวเอง มีดอกแล้ว แสดงว่ามันสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เจ๋งอ่ะ ใครไม่เคยเห็นนะดูไว้นะ นี่คือดอกบอนสีจ้า เอาไปเก็บ สวนลุงวุฒิเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แค่ว่าคุณจะต้องมาแค่ซื้อต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแค่เดินมาเที่ยวมาเดินชมต้นไม้หรือว่ามาเรียนรู้วิธีการปลูกอะไรของเขาเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะสอนให้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหน้าทางเข้าที่เป็นแบบ signature ของเขากันเลยดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเล่าประวัติให้ฟังเล็กน้อย คือที่สวนลุงวุฒิเนี่ยมันเริ่มมาจากที่คุณปู่ของไผ่เนี่ยนะคะเขาก็มาอยากจะมาอยู่ที่นี่เพราะว่าอากาศเนี่ยมันเย็น แล้วมันก็เหมาะแก่การปลูกต้นไม้เขาก็ได้มากับอาจารย์ระพีนะคะ ก็คือบิดาแห่งกล้วยไม้นั่นเองค่ะ เขาก็มาสร้างเป็นสวนกล้วยไม้ แล้วก็ปลูกสับปะรดสีนะคะนำเข้ามาขยายสายพันธุ์ และตอนนี้นะคะก็ได้ขยายไปมากกว่าสับปะรดสีแล้วค่ะ ก็มีทั้งกุหลาบหิน บอนสี ไม้ใบ แล้วตอนนี้ตรงนี้ก็แบบพวกไม้เลื้อยอะค่ะ ที่เขากำลังเป็นที่นิยมอยู่ก็มีขายเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ต้องมากันที่สวนลุงวุฒินะคะ และที่ภูเรือเนี่ยนะคะ นอกจากสถานที่ธรรมชาติเนี่ยนะคะ ก็ยังจะมีวัดวาอารามต่างๆนะคะ ซึ่งมีเยอะมากๆเลยนะคะ แค่ไปเที่ยววัดนี่ก็อิ่มเอมแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ว่าที่สวนลุงวุฒิเนี่ยนะคะ มีทั้งกาแฟผลไม้ มีต้นไม้สวยๆนะคะ ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้เลยนะคะ trip นี้เราก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ อิ่มเอมมาก 5 วัน 4 คืนที่ภูเรือเนี่ยนะคะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ แต่ในความที่ฝนตกเนี่ยนะคะ บรรยากาศมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งมีหมอก มีความชุ่มชื้น บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ ไม่ร้อนเลยสักนิดเดียว ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ trip นี้กินอิ่มนอนหลับ เอาละค่ะ ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันที่คลิปกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวเราไปตะลุยกรุงเทพมหานครกัน ไปเจอกัน see ya. <laughs>